สวัสดีทุกท่านนะครับถ้าเราชมเกม Warframe ครับเดี๋ยววันนี้ครับเราก็มาอยู่คลิปไกด์ของเกม Warframe เหมือนเดิมเช่นเคย โดยในวันนี้ครับผมจะมาพูดในส่วนของ Sortie ครับ Sortie คืออะไรนะครับนะ Sortie เนี่ยเป็นเหมือนกับโหมดรายวันของเกม Warframe ครับนะ ซึ่ง อาจจะเป็นโหมดที่พอเราลงเสร็จแล้วอ่ะเราจะได้ของรางวัลที่ดีๆอยู่นะครับนะ ซึ่งจะสุ่มนะ แต่ว่าของรางวัลเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมก็แนะนำให้ผู้เล่นทุกคนอ่ะมาลงกันนะ โอเคนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขของการที่จะปลดล็อกโหมดนี้นะครับนะ โหมดนี้มีเงื่อนไขอยู่นะ2ข้อนะครับ อย่างแรกก็คือคุณจะต้องมี Mastery Rank เท่ากับ5นะครับ หรือก็คือเลขตรงโปรไฟล์เราเนี่ยตรงนี้เป็นเลข5นะครับ ของผมนี่มันเป็นเลข2แต่มันมีจุดอันนี้อยู่เพราะมันเป็นLegendary 2นะครับ ก็คือผม rank เกิน30ไปแล้ว แล้วมันก็นับเป็นเกิน30ไป31มันจะนับเป็น1 32ก็คือนับเป็น2นะครับ อย่างตอนนี้ผมคือ32นั่นแหละ นะครับ ก็ตรงนี้ครับต้องให้เกิน5ก่อนนะ เงื่อนไขที่2ครับก็คือคุณจะต้องทำการผ่าน main quest หลักของเกม Warframe ก่อนครับ ก็คือเป็น main quest ที่มีชื่อว่า The War Within ตรงนี้ครับนะ ก็ไปผ่าน quest ซะนะครับ ถ้าเกิดคุณผ่าน quest แล้ว แล้วก็มี rank มากกว่า 5 แล้ว โหมด Sortie จะเปิดขึ้นมานะครับนะ ซึ่งเราสามารถกดดูได้ที่ Navigation นะครับ แล้วก็ไปที่ขวาบนตรงนี้ นะครับ จะชื่อว่าโหมด Sortie นะครับ ถ้าเกิดผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ พอดีก็อ่านแบบนี้มาโดยตลอดนะ โอเค เรามาดูในหน้าต่างโหมดนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับ อย่างที่บอกครับ มันเป็นโหมดรายวัน เพราะงั้นตัวเกมก็ใจดีครับ มีบอกเวลาว่าโหมด Sortie น่ะจะ reset รายวันในอีกกี่ชั่วโมงนะครับนะ ก็ถ้าเกิดเอาง่ายๆเนาะภาษาไทยของเราเนาะ โหมด Sortie จะ reset ทุกวันเวลาประมาณ5ทุ่มนะครับของประเทศไทยนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของเวลาของต่างชาติเขานะครับ เรื่องทดเวลาหรือ something ของแสงอาทิตย์อะไรเงี้ย ผมจำชื่อไม่ได้นะที่ชื่อจริงก็ขออภัย แต่เกิดจำชื่อผิดมันได้เรียกว่าทดเวลาแสงอาทิตย์ something นะฮะ เขาจะทำให้เวลาของบ้านเขาอ่ะมันน่าจะไม่ผิดช้าลงกว่าเดิม1ชั่วโมงนะครับทำให้เวลารีมันอาจจะปรับเปลี่ยนบ้างนะครับนะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือจำไว้ประมาณ5ทุ่มนั่นแหละครับนะ โอเคนะ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่ามันจะรีกี่โมงอ่ะก็เข้าเกมมาเหอะนะ แล้วก็มาดูตรงนี้เอานะครับ โอเคนะ และส่วนต่อมาครับก็จะคือในส่วนของหน้าต่างของด่านแล้วกันนะ หน้าต่างของด่านนะครับ ก็จะมีโหมดบอกว่าโหมดนี้เป็นโหมดอะไรนะครับ ก็จริงอ่ะโหมด Sortie มันคือเอาด่านธรรมดานั่นแหละมาปรับระดับให้เวลมันเพิ่มขึ้นครับเห็นปะมันจะเป็น50ถึง60อันนี้65ถึง80อันนี้80ถึง100นะครับนะ ก็คือมาเพิ่มเวลนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของ condition เข้ามาครับ condition ตัวนี้เอาจริงคือ debuff นั่นแหละนะครับ มันเป็น debuff ที่ใส่กับฝั่งเรานะครับ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ อย่างนี้เป็น elemental enemy elemental enchantment นะครับ อ่านข้างล่างเอานะครับนะ ว่ามัน enchant อะไรมาก็คืออันเนี้ยเห็นป่ะ enchant ธาตุพิษเข้ามาในตัวนี่นะครับนะ ก็คือเวลามอนตีเราในด่านเนี้ยจะทำให้เราติดพิษนั่นเองนะครับนะ ก็เป็นอะไรที่อันตรายอยู่นะ เพราะว่า เราจะโดน bypass shield เลย แล้วเราก็โดนเข้าเลือดเต็มๆนะครับ ถ้าเกิดตัวละครไหนเลือดน้อยอาจจะขิดได้นะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ นะครับ แต่กับผู้เล่นเก่าๆส่วนใหญ่ก็น่าจะรอดชีวิตกันแหละนะ โอเค อย่างที่2เนาะเห็นปะมันมีนี้เป็น Eximus Stronghold อันนี้จะเป็น condition ที่ทำให้มอนประเภท Eximus หรือมอนที่อื่นๆนั่นแหละเกิดบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็อันที่3 Radiation Hazard อันนี้เป็น condition ที่มันอยู่ฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เกม Warframe ของเราเนี่ยกลายเป็นโหมด PVP นะเพราะว่าพอคุณติดสถานะ Radiation ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะยิงเพื่อนโดนครับ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดคุณยิงเพื่อนโดนได้นะครับและแน่นอนครับเพื่อนก็ยิงโดนเราได้เช่นกันนะครับเพราะงั้น มันจะเป็นโหมดมันจะเป็นแบบควันเขียวๆนะครับถ้าเกิดคุณเดินเข้าไปตรงโซนควันเนี้ยมันจะติดสถานะนี้radiation ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วทำให้เราอ่ะกับเพื่อนเราอ่ะทำ damage กันเองได้นะครับ ก็ระวังตัวให้หน่อยครับ ถ้าเป็นไปได้พกตัวละคร Warframe ที่มันล้างสถานะหรือการ debuff ไปได้นะครับ แล้วก็อย่าไปโดนมันบ่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีจริงก็ระวังเนื้อระวังตัวไว้ครับ เพราะว่า ทั้งเพื่อนเราแล้วก็เราเองน่ะมันยิงกันเองได้เพราะงั้นบางทีเราอาจจะระวังละนะครับ แต่เพื่อนน่ะไม่ระวังแทน เราก็โดนยิงแทนนะครับ แล้วเราก็ขิดอะไรอย่างนี้นะครับ ว่ากันไปนะ ก็ระวังเนื้อระวังตัวนะโหมดนี้นะ ก็เป็นโหมดดักผู้เล่นใหม่นะครับ เอาจริงนะเล่นแรกๆล้มกันบ่อยมากเลยเพราะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆตายอ๋อยิงโดนกันเองนะครับ เพราะว่าเอาจริงอ่ะปืน damage เราก็แรงกันนะ เป็นพันเป็นหมื่นอ่ะโอ้ยขิดแน่นอนครับนะไม่ต้องห่วง โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้เขามีเพิ่มในส่วนของ Suggest Damage ด้วยนะ ก็ดูได้ครับว่าควรจะเอาวิวธาตุอะไรไปเนาะว่าเอา damage อันไหนไป อย่างนี้ก็คือแพ้ slash กับตัวของไฟนะก็ยิบๆกันไปนะครับ จะสด นั่นแหละครับ ก็จัดวิวไปตรงก็ดีกว่าจัดไม่ตรงนะครับนะ โอเค ทีนี้พอเราเมาส์ hover เนาะทุกคนสังเกตใช่ไหมมันจะมีขึ้นว่า reward pool นะครับอย่างที่ผมบอกครับลงโหมดนี้เป็นโหมดรายวันที่ให้ของรางวัลดีๆนะครับ แต่ถ้าว่าทุกคนเห็น3ด่านใช่ไหมมันไม่ใช่ว่า ลง1ด่านเสร็จแล้วได้รางวัลเลยนะ คุณต้องลงครบ3ด่านก่อนถึงจะได้1รางวัลจากตรงนี้นั่นเองนะครับนะ โอเคนะมันเขียนไว้อยู่แหละเห็นไหม complete 3 mission เพื่อเอาของรางวัลด้านล่าง ซึ่งของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับ ก็อ่านระดับ common ก่อนอายตันนะครับอายตัน Sculpture อันนี้ถือว่ากากสุดสำหรับผมนะพวกบางคนอาจจะต้องการแต่สำหรับผมมันไม่ค่อยดีสุดแล้วอะเพราะว่า มันเอาไปขายมันได้แค่ 3,450 endo อ่ะคุณคิดเอาแล้วกันนะผมจำเลขได้อะ ไปขายบ่อยขนาดไหน ฮะต่อมาเขาจะเป็นในส่วนของ Riven Mod อันนี้ดีนะครับ ได้คือดีใจมากเลยนะครับ แต่ก็ลุ้นกันอีกทีว่าได้อะไรนะ ได้ไปขอวุธอะไรนะครับ เพราะว่าเนี้ยเอาไว้เช็คกับชาวบ้านได้นะครับ ก็ได้เพชรนั่นแหละนะมาเพชรมาซื้อช่อง Warframe เพิ่มซื้ออะไรเพิ่ม นะครับระดับต่อมาครับเป็นของระดับ Uncommon เนาะก็จะมี 3 Day Booster ก็จะสุ่มไปเรื่อยครับตั้งแต่ Affinity ที่ทำให้ได้ EXP เพิ่ม Credit Boost ก็ทำให้เงินได้เงินเพิ่ม มีอันดีๆอันที่ว่ามันหาซื้อไม่ได้สุดยอดจะเป็น Mod Drop Chain มั้งอันนั้นทำให้ Mod Drop เพิ่มนะครับโอกาส Mod drop เพิ่มแล้วกันใช้คำนั้นแล้วกัน ก็รู้เรื่องไปนะครับนะว่าได้ booster อะไรนะ ต่อมาก็จะเป็น 4,000 Endo ก็ดีกว่าอายตันแล้วกันนะ ไม่ต้องใส่อะไรเปลืองด้วย ไม่ต้องไปขายด้วยเนี่ย ทีเดียวได้เลยจบๆไป คูว่า 6,000 อันนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้สาย ถ้าเกิดคุณเล่นสาย Raven Mod จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นนะครับ อย่างเช่นผมก็พอๆกับอายตันนะแต่ว่าดีกว่าหน่อยนะเพราะเอาบางทีเอามาสุ่มเล่นนะครับ โอเคต่อไปจะเป็นในส่วนของระดับ rare เนาะก็จะมีเป็น Exilus Warframe Adapter นะครับ อันนี้ก็ของดีนะครับ Forma ก็โอเคดีนะครับแต่มันให้แค่เดียวเหรอแต่ไม่แน่ใจเอาเถอะ มีอะไรกัน Orochium Catalyst Blueprint ก็ใช้ได้นะครับ Reactor ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะก็อะไรก็ดีหมดแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายดีที่สุด Legendary Core นะครับ Legendary Core มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมเดินออกไปให้ดู พอดีว่ามันเคยมีอีเวนท์ที่มันแจก Legendary Core อยู่นะครับนะก็ มันเป็นของที่ไว้ใช้ในการเรียกว่า infuse ตัวของตัว mod เราเนี่ยแหละครับนะคือโดยปกติแล้ว mod เราอะเวลาอัปเกรดใช่ป่ะถ้าเกิดใครดูคลิปอัปเกรดเนาะ เวลาเราอัปเกรด mod เนี่ยเราต้องใช้ทั้งเงินแล้วก็ค่า endo ตรงนี้นะครับในการอัปเกรดใช่ไหม แต่อย่างเนี้ยถ้าเกิดสมมติคุณเอาในส่วนของ Legendary Core มาเนี่ยพอคุณเอาเมาส์ไป hover เห็นไหม remove endo and credit cost from fusion นะครับหรือคือถ้าเกิดต่อให้คุณอัพ mod เนี่ยแบบเนี้ยตั้งแต่0ถึงแบบถึง10เนี่ยเห็นไหมคุณต้องใช้เท่าไหร่ 40,000 endo กับเงิน1.9 ล้าน นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะบายพาสตรงนั้นไปเลยแล้วก็อัพ mod เต็มไปเลยนะครับนะก็นั่นแหละ มันเลยเป็นอะไรที่แพงนะครับแต่ว่าเอาจริงถามว่าตอนนี้ราคา Legendary Core เท่าไหร่ผมไม่มั่นใจนะตอนที่ผมเคยดูก็ประมาณ 80-100 แพทมั้งแต่ดีนี้ไม่รู้ว่าราคาลงก่อนนะแต่มันก็มี mod มาใหม่เรื่อยๆก็นั่นแหละครับสุลต่านเขาซื้อกัน <laughs> นะแบบคนเขาขี้เกียจไปนั่งหาฟาร์ม endo ให้เขาซื้อกันอะไรเงี้ยนะ ก็มาขายได้นะครับนะ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นเหมือนผมอะเก็บไว้ดูต่างหน้าเล่นเพราะว่ามันเป็นของ rare นะครับคือไม่ก็เลยไม่ได้ใช้ก็ปล่อยตรงนั้นแหละ นะครับ โอเคนี่ก็แล้วแต่คนเนาะ โอเคเอาจริงโหมด Sortie เนี่ยจริงก็มีแค่นี้นะก็แค่คุณไปลงด่านให้มันจบๆนั่นแหละครับนะก็คือไปลงด่านปุ๊บก็ลงด่านครบ3ด่านแล้วก็ได้ของมาแล้วก็เอาไปแบบก็รู้นะว่าได้ของอะไรนะครับนะแล้วก็รอรีรายวันแล้วก็ลงใหม่เป็นแบบนี้ครับเป็นโหมดรายวันของเกม Warframe นะครับ โอเคในส่วนต่อมาผมขอมาพูดถึงเรื่องการเตือนแล้วกัน เนาะ เตือนนะครับสำหรับการที่จะลงด่านนี้เนาะอย่างแรกครับก็คือ เนื่องด้วยเพราะว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่ยากเนาะเพราะงั้นถ้าเกิดสมมติคุณจะลงด่านเนี้ยตัวเกมเลยบังคับให้คุณจะต้องเอา Warframe ที่มี rank เท่ากับ30นะครับหรือคือ rank เต็มนั่นแหละนะครับตัว Warframe นะเฉพาะตัว Warframe ที่ rank 30 ไปลงเท่านั้นนะครับคุณจะไม่สามารถเอาตัวละคร Warframe rank 1ถึง29นะครับ ไปลงได้นะครับนะ เพราะว่าด้วยความด่านมันยากเขาเลยต้องการปรับให้ผู้เล่นอ่ะนะอย่างน้อยอ่ะ skill Warframe ก็เต็มอะไรเงี้ยแล้วก็ status ของตัว Warframe เต็มอะไรเงี้ย นะครับ ก็นั่นแหละครับต้องเวล30ก่อนนะแต่ถ้าว่ามันจะมีเงื่อนไขบายพาสอยู่นะครับก็คือกรณีของผมที่มันเป็น Mastery Rank Legendary 2 หรือคือใน AKA ก็คือมันก็คือ Mastery Rank 32 นั่นแหละ คนที่ rank Mastery เกิน 30 นะครับคุณจะมีสิทธิพิเศษก็คือคุณสามารถเอาตัวละคร Warframe ที่เพิ่ง Forma นะครับเพิ่ง Forma คือเกิดอะไรขึ้นทำให้ Warframe ตัวนั้นอ่ะมันเวลเหลือแค่0นะครับ Mastery Rank เหลือ0ใช่ไหม ของตัว Warframe อ่ะจะเหลือแค่0แต่คุณยังเอาไปลงด่านนี้ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูเห็นปะ เนี่ยสามารถกดลงได้อยู่ แต่ถ้าเกิดผมว่าผมเปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นแบบเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ตัวแจกฟรีนะฮะถ้าเกิดผมกดลงไป เห็นปะมันจะ request rank 30 Warframe นะครับนะ เนี่ยหรือ all 30 มาได้ rank 30 plus forma to play this mission นะครับก็คือตัว Warframe ตัวนี้จะลงได้เนี่ยมันต้องไป Forma ก่อนนะครับนะจะไม่เหมือนกับตัวของ Octavia ผมเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ Octavia ตัว Protea ผมเมื่อกี้ Protea ผมเนี่ยมันเพิ่ง Forma ไปนะครับเห็นปะมีสัญลักษณ์ Forma อยู่หนึ่งครั้งนะครับมันเลยกดลงได้ นะครับแต่อันนี้เฉพาะคนที่ rank 30 แล้วเท่านั้นนะที่จะสามารถเอา Warframe ที่แบบเพิ่ง Forma เนี่ยไปลงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ถึง rank 30 ก็นั่นแหละครับก็ต้องให้ Warframe ถึง rank 30 ก่อนถึงจะลงได้นะไม่มึนเนาะ ใช่ไหมไม่มึนนะ เอาง่ายคือต้องให้ Warframe เวลเต็มนะครับถึงจะไปลงได้ถ้าเกิดคุณ rank 30 แล้วนะครับ Mastery Rank ของ ID 30 แล้วคุณสามารถเอา Warframe ที่เพิ่งจะ Forma เนี่ยไปลงได้ด้วยนะครับแค่เพิ่มแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิด Warframe ตัวนี้ยังไม่เคย Forma เลยก็ไปลงไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคนะครับไม่มึนเนาะ โอเคในส่วนต่อมามีอะไรอีกอ่ะ มีส่วนต่อมาเรามีในส่วนของ condition นะครับ อันนี้เป็นคำเตือนแล้วกันนะครับเพราะว่า condition เนี่ยมันสามารถสุ่มอะไรได้หลายอย่างครับทั้งแบบ อะไรอ่ะอันนี้ enemy elemental ใช่ไหมบางทีอ่ะคุณจะสุ่มเจอเป็น condition ของการจำกัดอาวุธ นะครับ จำกัดอาวุธคืออะไรเช่นด่านนั้นคุณลงได้แค่เฉพาะใช้ melee only ต่อให้คุณจะพกสามอาวุธไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะเหลือแค่ melee ที่ใช้งานได้ครับอาวุธที่เหลือจะไม่สามารถสับออกมาใช้ได้เลย นะครับ ซึ่งเนี่ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะเราเลยจะต้องเก็บอาวุธนะโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่อะมันมีปัญหามากเพราะว่า ช่วงเริ่มต้นเกมอะคุณจะยังมีช่องอาวุธไม่มากนะครับแล้วก็ เรียกว่าต่อให้มีก็มีน้อยอะเรียกว่าพอเวลเสร็จปุ๊บก็มักจะขายทิ้งใช่ไหม ผมแนะนำให้ทุกคนเก็บอาวุธไว้อย่างน้อย ประเภทละ1ชิ้นแล้วกันนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคืออะ melee เนี่ยอะไรก็ได้สักอันหนึ่งนะจะเป็นประเภทไหนก็ได้ secondary ก็เหมือนกันครับเป็นอาวุธรองเนี่ยอันนี้ก็เก็บอันไหนก็ได้สักอันนะครับมันจะมีปัญหาแค่อาวุธหลักครับนะเพราะว่าอาวุธหลักเนี่ยมันมีหลายแบบมากนะครับ อาวุธหลักที่จะเป็น condition ได้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือ assault rifle นะครับพวกปืนกลทั้งหลายอะไรพวกนี้เนี่ยพวกปืนกลทั้งหลายเนี่ยสามารถ เป็นตัวของอันนี้ได้นะครับเป็นตัวของตัว condition ได้ assault rifle แล้ว1ต่อไปเป็น shotgun นะครับ2ธนู bow only 3แล้วก็เป็นในส่วนของsniper rifle 4นะก็คือพวกปืน sniper แหละ ถ้าจะผมจำไม่ผิดจะมีแค่4ปืนนี้นะ ถ้าที่จำได้นอกนั้นก็คือก็นั่นแหละก็ บวกกับอาวุธรองแล้วก็อาวุธ melee ก็คือคุณควรจะเก็บอาวุธไปสัก6ชิ้นนะครับที่เป็นต่างประเภทกันเพื่อไว้ลงในด่าน Sortie เพราะว่า แรกๆอ่ะผมพอผมมาลง Sortie ใช่ไหมผมลงกับเพื่อนผมเจอ condition ที่เรียกว่า shotgun only เข้าไปแล้วตอนนั้นผมขายปืน shotgun ทิ้งไปแล้วไงเพราะเวลเสร็จแล้ว อ้าวทีนี้เราว้าวุ่นเลยลงไม่ได้เลยครับเพราะว่าอาวุธเรา craft นานนะครับ นะเพราะงั้นผมก็เลยอดลงในตานั้นไปเลยอุตส่าห์ลงมาแล้วด่านหนึ่งอะแต่ด่านต่อไปลงไม่ได้โคตรเซ็งเลย นะครับเพราะว่าโหมด Sortie ถ้าเกิดคุณลงไม่ครบอะมันก็จะไม่ได้ของรางวัลใช่ไหมเออนั่นแหละผมก็เซ็งเลย เพราะงั้นก็เตือนไว้สำหรับผู้เล่นใหม่นะว่าให้คนเก็บอาวุธไว้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของอีกอันนึงก็คือ Cipher ครับถ้าเกิดใครเคยดูคลิป Cipher เนาะมันจะเป็นของที่ไว้ใช้ hack ในด่านต่างๆได้ใช่ไหมบางทีเราอาจจะสุ่มได้ด่านของ spy มาก็จริงครับแล้วคุณเอ้ยหวังว่าเฮ้ยเรา craft Cipher มาแล้วเราใช้งานได้ อย่านะครับ Cipher ใช้กับโหมด Sortie ไม่ได้นะครับนะกรุณาไปเอา skill ที่เอาไว้ hack นะครับอย่างที่ผมเคยบอก skill ไว้ hack สำหรับพวก spy เนี่ยมันจะมีตัวอยู่นะครับ อันนี้ มันคือ skill นี้ครับเป็น skill ของมินเนาะเปิดสเปกสตาร์เอาง่าย skill hack อะผมเรียกงี้กันชื่อมันอ่านยากแล้วเกินชีวิตนะครับก็เนี่ยไปหามาหรือไม่อย่างน้อยๆนะครับคุณเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนาะคุณยังไม่มีระบบ Helminth เนาะก็เนี่ยครับไปหา mod Auto Breach Intruder แล้วก็ Fail Safe พวกเนี้ยเนี่ย Auto Breach ทำให้โอกาส 30% นะครับที่จะ auto hack ไปเลยนะครับก็ลุ้นดวงเอาถ้าเกิดสมมติคุณ panic มากก็นี่ครับ Intruder เพิ่มเวลา hack ไปอีก8วินะครับให้เวลาตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับแล้วก็ Fail Safe อันนี้มีโอกาส 50% ที่จะ retry การ hack ได้ถ้าเกิดมัน fail นะครับก็ลุ้นเอาแล้วกันนะส่วนตัวผมไม่รู้ว่าอันนี้มันติดบ่อยแค่ไหนนะแต่ Auto Breach เนี่ยก็ถือว่าระดับหนึ่งก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับนะก็อย่างน้อยๆอ่ะควรมีอันนี้สองใบเนี้ยควรติดไว้ Fail Safe ไม่ค่อยเท่าไหร่สองใบนี้ควรติดไว้เพราะหนึ่งเพิ่มเวลา hack อีกอย่างหนึ่งก็ทำให้โอกาส hack ไปเลย ควรหามาติดตัวไว้ ครับ โอเค Sortie น่าจะมีแค่นี้นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับนะก็บอกเงื่อนไขอะไรไปแล้วแล้วก็เงื่อนไขในการลงด่านอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งนะส่วนตัวผมคิดว่างั้นนะ ก็โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงเท่านี้แหละครับนะเพราะว่าตัว Sortie ก็เป็นหมดแล้ววันแหละเอาง่ายนะไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีข้อผิดพลาดตรงไหนเนาะแล้วผมไม่รู้นะครับเพราะว่า ผมก็เป็นผู้เล่นธรรมดาคนหนึ่งเนาะก็นะครับหาข้อมูลจากวิกินิดหน่อยแล้วก็มาเล่นแล้วก็ใช้ประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมาทำการทำคลิปแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนไม่ผิดพลาดเนาะก็ถ้าคุณรู้ว่ามันผิดพลาดคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับผมจะได้รู้ด้วยนะครับไม่ใช่อะไรนะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันได้ก็ขอรบกวนหน่อยแล้วกันนะผมก็จะได้รู้ข่าวสารด้วยเพราะว่าตัวเกม Warframe มันมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับอย่างหน้า Arsenal เมื่อกี้ถ้าเกิดคุณดูคลิปที่แล้วกับคลิปเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะมันเปลี่ยนละเขาเปลี่ยน UI ใหม่อีกแล้วนะครับก็นั่นแหละครับมันมีเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเนาะเพราะงั้นบางทีผมอาจจะตกข่าวไปเพราะบางทีผมก็หยุดเล่นบางทีก็เล่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมอาจจะตกข่าวไปบ้างก็เลยทำให้ตามเกมตามข่าวไม่ทันก็ถ้าเกิดช่วยกันได้ก็ช่วยครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะไม่ได้มีอะไรนะครับจะเป็นเพราะคุณมากถ้าเกิดคุณคอมเมนต์ช่วยกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติก็ถ้าเกิดมันถูกอะไรอยู่แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับนะไม่มีอะไรมีอะไรถามได้ถามนะครับนะ ผมจะพยายามมาตอบเรื่อยๆแล้วกัน นะครับก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปนะก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย